วันนี้มาพูดถึงเรื่องของไอ้ตัวการพัฒนา คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐนะฮะหรือเรียกว่า ตัว Public Sector Management Quality Award นะครับนะก็คือว่าหลักการเหตุผลเนี่ย แน่นอนครับการบริหาร จัดการภาครัฐในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างรวดเร็วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมเทคโนโลยีหน่วยงาน รัฐที่จำเป็นนะฮะที่มีระบบบริหารจัดการนะฮะ เรื่องคุณภาพ ความโปร่งใสการตรวจสอบได้และการตอบสนองต่อความ ต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ เกณฑ์ PMQA หรือว่า Public Sector Management Quality Award เนี่ยนะฮะเป็นการกรอบการจัดการในเรื่องของคุณภาพที่จะช่วยยกระดับมาตรฐาน การทำงานของภาครัฐได้อย่างทัดเทียมนะทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีคุณภาพนะระดับสากลเช่น TQA หรือว่า MBNQA นะครับนะเวิร์กช็อปนี้มุ่งเน้นให้ผู้ร่วมเนี่ยเข้าร่วมอบรมนะฮะเรียนรู้ทั้ง แนวคิด เกณฑ์ในเรื่องของ PMQA การประยุกต์ใช้งานจริงและการเวิร์กช็อปนะฮะวิเคราะห์หน่วยงานของตนเองเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบนะครับนะฮะ หลักๆนะครับนะฮะจุดเด่นของหลักสูตรนี้ก็คือว่าอธิบายเรื่องของไอ้ตัว PMQA อย่างเข้าใจง่ายเชื่อมโยงกับการทำงานจริงนะครับแล้วก็เรื่อง ของการวิเคราะห์องค์กรตนเองเทียบเกณฑ์ PMQA นะครับตัวอย่างกรณีศึกษาก็มีให้นะครับนะเรื่องของการทำ Action Plan การปรับปรุงคุณภาพนะครับเนื้อหาหลักๆก็จะมีเรื่องของอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องของไอ้ตัวบท ความสำคัญของ PMQA นะครับนะฮะการเชื่อมโยง TQA กับ MBNQA องค์ประกอบ 7 หมวดของ PMQA นะครับนะฮะหมวด 7 หมวดมีอะไรบ้างครับก็มีการนำองค์กรการวางแผนกลยุทธ์การมุ่งเน้น ผู้รับบริการและการวัดผลเชิงวิเคราะห์นะครับแล้วก็การ บริหารบุคลากรนะฮะการกระบวนการทำงานผลลัพธ์ การดำเนินงานนะครับนะแล้วก็มีตัวอย่างการปฏิบัตินะครับในการเวิร์กช็อปนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยนะมันจะมีเรื่องของการประเมินตนเองด้วยคือเรียกว่า self assessment นะครับนะฮะ การวิเคราะห์จุดแข็งและโอกาสในการปรับปรุงการใช้เครื่องมือ Gap Analysis การ ปรับปรุงและการจัดทำรายงานเบื้องต้นนะครับนะ วิธีการอบรมก็คือการบรรยายหรือว่าการเลคเชอร์นะครับแล้วก็เรื่องของ กรณีศึกษา case study นะครับ เวิร์กช็อป ปฏิบัติจริงก็คือมี handout แล้วก็ตัวเวิร์กช็อปนะแล้วก็การนำเสนอแลกเปลี่ยน group presentation แล้วก็ sharing นะครับนะการติดตามประเมินผลก็มีแบบทดสอบความรู้ก่อนเรียนและ การอบรมนะครับหลังอบรมนะแล้วก็การประเมินผลการทำเวิร์กช็อป การมอบหมาย Action Plan ให้ผู้เข้าร่วม อบรมเนี่ยไปทดลองใช้จริงนะฮะ แล้วก็มีการติดตามประเมินผลหลังอบรมประมาณ 1 เดือนนะครับนะนี่คือหลักสูตรในเรื่องของไอ้ตัว การทำไอตัวการพัฒนา คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ หรือเรียกว่า PMQA ชื่อเต็มก็คือ Public Sector Management Quality Awards นะครับนะฮะ ก็ถ้าใครอยากได้ สาระดีๆอย่างนี้นะครับนะก็จะมีมาพูดมาคุยนะให้ฟังนะครับว่า ผมมาสอนอะไรบ้างนะครับนะฮะ ขอบคุณครับ